เปิดค่าตัวเบลล่าราณี รับบทอู้ฟู่สุดๆ โสดสวยและรวยมาก เบลล่าราณีเปิดเรทค่าตัวของการรับเล่นละคร รับงานพรีเซนเตอร์ สาม คาแรคเตอร์ ในพรหมลิขิตค่าตัว สาม คูณไปเลย เป็นนางเอกที่ฮอตมากๆในชั่วโมงนี้ ยกตำแหน่งนี้ขึ้นบัลลังก์ไปเลยสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญมีแต่คนอยากจะคว้าตัวไปร่วมงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการออกงานอีเวนต์หรือจะเป็นการเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ต่างๆ เรียกว่าคิวทองสุดๆ และละครเรื่องล่าสุดพรหมลิขิตทางช่อง สาม ที่ตอนนี้เปิดตัวอย่างสวยงาม โกยเรตติ้งไปแบบทุบสถิติทุกช่องทาง และจากละครพรหมลิขิตนางเอกเบลล่า เธอแสดงเป็น สาม คาแรคเตอร์ด้วยกัน ตั้งแต่บทแม่เกสุราง บทของกาลเกต และบทของพุตานทำให้หลายคนแอบอยากรู้ว่าเบลล่าเล่นถึง สาม คาแรคเตอร์ด้วยกัน เธอได้ค่าตัวแบบคูณ สาม หรือเปล่า ซึ่งคำตอบที่เบลล่าให้สัมภาษณ์ไว้ในงาน เปิดประตูสู่พรหมลิขิต ถึงเรื่องดังกล่าวไว้อย่างยิ้มยิ้มว่า ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว และเรื่องนี้เบลล่ามีคิวถ่ายทำถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คิว มี ยี่สิบหก ตอน เรทค่าตัวกับการรับละครของเบลล่าอยู่ที่ตอนละ แปดหมื่น บาท บวกบวกลองคำนวณคร่าวๆกันเองแล้วกันนะจ๊ะ นอกจากนี้เบลล่ายังขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ไปแล้ว จากละครพรหมลิขิต มีแบรนด์ต่างๆ อยากร่วมงานกับเธอติดต่อเข้ามาเกิน สามสิบ ตัว เธอบอกว่าตอนนี้ตกลงรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มี สอง แบรนด์ และเรทค่าตัวรับงานพรีเซนเตอร์ของเบลล่าอยู่ที่ เก้า ล้านบาทต่อชิ้น ที่สำคัญเมื่อละครออนแอร์แล้วเบลล่าถูกติดต่อให้ออกงานอีเวนต์อยู่มากมาย เรทค่าตัวของการรับงานอีเวนต์ของเธอ เริ่มต้นที่ สองแสน บาท และอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เบลล่าเธอยังสวมบทเป็นนักธุรกิจเล็กๆ มีหุ้นร้านคาเฟ่สวย ชื่อว่าโจบานอฟฟี่อีกด้วย บอกเลยว่าเบลล่าเธอคือนางเอกที่โสดสวยและรวยเวอร์ตัวจริงเสียงจริง